ครับ
เอาเชิญครับคุณสุปาน
คือคือผมมองว่าในส่วนของชุมชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านไปตำบลเนี่ยไม่ขาดแคลนสถานที่ในการใน
เออ
อืม
อืม
การที่จะให้ผู้ป่วยโควิดเบื้องต้นได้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 พักหรอก
ครับ
เพราะว่าในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะมีศาลาประชาคมไง
อืม อืมฮึอืมฮึ
ใช่ไหมฮะระดับตำบลมันมีมันมีอบต
ครับ อืม
แต่ละอบตมีห้องประชุม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วที่สำคัญตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่มีใครใช้ประโยชน์นะ
อืม
แต่บางที่ก็รื้อขายเหมาเป็นเศษไม้ไปแล้ว
ฮะ อืม
โรงเรียนโรงเรียนขนาดเล็กในชุมชนที่ปิดตัวไปอ่ะ
อ๋อครับเออ
มันจะนอนไปได้เป็นร้อยเลยนะ
ครับอืม
มีสนามให้ออกกำลังกายมีอะไรอีกอ่ะ
อืม อืม
ไปไปไปจัดการทำทำเป็นศูนย์
ครับ เออ
นะครับแล้วก็บางคนบอกว่าโอ๊ยบางทีมันอยู่กลางชุมชนอันนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่าไปกังวลเรื่องกลางชุมชนอยู่กลางชุมชนนะก็คือเราจะได้ดูด้วยใครหนีออกมา
ครับ อืม ใช่ เออ
ใครมันสั่งเหล้าเข้าไป
ฮะ ครับอืม
ใครมันตอนกลางวันมันมุดรั้วมันซื้อส้มตำเข้าไปซอยกันหรือเปล่าลาบก้อยซอยห่างใช่ไหมเนี่ยมันจะได้ให้สังคมเนี่ย
อืม ครับ เออ
นะครับทำความทำคือมีมาตรการทางสังคมเนี่ยช่วยกันดูแล
อืม ใช่
แต่ที่สำคัญนะ
ใช่
ผมคิดว่ารัฐเองเนี่ยยังยังตกเรื่องนี้อยู่อันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสาธารณสุขก็พูดแต่เรื่องวัคซีนนะครับหรือในส่วนของการที่พูดถึงอาการโรคการช่องทางการติดต่อหรือตรวจอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลไปทางไลน์ นะครับหรือว่าในส่วนของข่าวเว็บไซต์ต่างๆแล้ว แล้วตอนนี้เองเนี่ยคนเองก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านหนังสือเพราะสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์บางทีก็ไม่ได้เข้าไปถึงชุมชน ต้องทำความเข้าใจกับเขาด้วยว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
มันติดต่อในช่องทางไหนบ้าง ที่มันจะนำไปสู่เรื่องของการติดต่อถึงกันได้สัมผัสการติดไหม
อืม
บางคนบอกไอ้
ไม่ติด
มันติดจากสารคัดหลั่งพวกน้ำมูกน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่น้องผมเนี่ยนะ
อ่า
พี่น้อง ของคนบ้านๆผมเนี่ยขายข้าว
ครับ
ประเภทสามสี่เกวียนเงินเป็นแสนน่ะฉลองขายข้าวได้เหล้าขาวขวดหนึ่งถ้วย
อืม
ถ้วยตะไลอ่ะ
อ่าฮะ
แบบที่เขาใช้เขย่าไฮโลอ่ะถ้วยเดียวก็วนรอบวงอ่ะผมไปยืนดูโอ้โหขายข้าวได้เป็นแสนมันไม่มีเงินจะซื้อแก้วกันเลยอ่ะ
อ่า อ่าฮะ อืม <laughs> มันไม่ได้หรอก
แสดงความ แสดงความรักกันรักเพื่อน
คนตายกินคนละแก้วก็ไม่ได้หรอก
เออ แล้วพอเราทักขึ้นมาบอกเฮ้ย
<laughs>
กินเหล้าขาวฆ่าโควิด
เออ
โควิดมันกลัวเหล้าขาวมันไม่ใช่เรื่องแบบนี้ไปล้อเล่นไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าอสมเองเนี่ยนอกจากจะทำความเข้าใจนะกับเรื่องของ
อ่าฮะ เออ เออ อืม
การเฟ้นหาผู้ป่วยหรือการกักตัวแล้วต้องทำความเข้าใจให้กับคนเข้าใจด้วยไม่งั้นมันจะเหมือนโรคเอดส์มีอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับอ่าใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ยต้องให้ความความรู้ด้านนี้กับเขาด้วยว่ามันติดต่อด้วยอะไรบ้างใช่ไหมฮะการติดต่อด้วยเราไม่ได้ไม่ใช่ว่ากินร้อนช้อนกลางช้อนช้อนกลางส่วนตัว
อะฮะ อือฮึ อืม
เอาแล้วยังไงอ่ะช้อนกลางส่วนตัวแล้วแล้วยังไงอ่ะ
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมคือคือต้องรณรงค์ให้เขาเข้าใจมันติดกันยังไงหนึ่งมันจะได้ไม่ไม่ไม่เกิดการรังเกียจเดียดฉันกันมันจะได้ดูแลกันได้อย่างทั่วถึงคนในครอบครัวจะได้ดูแลกันได้อันนี้ว่าด้วยเรื่องของล็อกดาวน์กักตัว
อืม อือฮึ ครับ อืม
นะครับ
อา
มาถึงที่สองสคบ
อา สูตรผสมเหมือนกัน อะฮะ
สบค
ครับ
สบคเนี่ยผมเห็นด้วยว่าต้องสังคายนาต้องรื้อเลย
อือฮึอืม
อันนี้ด้วยด้วยความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่พี่ๆน้องๆที่มีส่วนนั่งอยู่ในนั้นนะผมบอกต้องรื้อเลยรื้อทั้งระบบ
ครับ อือฮึ อือฮึ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมขออนุญาตนะผมเคยแลกเปลี่ยนด้วยแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ยอมรับกับผมโดยตรงเลยว่ามันไม่มีสุปัง
อือฮึ
ก็คือมันต้องมีวอลลุ่มเฉพาะกลุ่ม
ใช่ จนป่านนี้ก็ไม่มี
ที่จะต้องมานั่งสังเคราะห์วอลลุ่มนี่ไม่ใช่วอลลุ่มใหญ่แล้วทุกคนมาพูดกันวงเวงวงเวง
ครับ เออ
ประชุมกันทั้งวันก็ไม่จบ
ครับ
มันต้องมีวอลลุ่มด้านเศรษฐกิจเอาผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
ไปเลยวงหนึ่งพอคุณได้ข้อสรุปแล้วคุณเสนอมา
อืม อืม
วอลลุ่มทางการแพทย์
อือฮึ
มาตรการในการป้องกันต่างๆคุณไปเลย วอลลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
วอลลุ่มทางการสื่อสารวอลลุ่มหนึ่ง
อืม อือฮึ ครับ
ต้องทำหน้าที่เห็นว่าสื่อออกไปในประชาชนรับได้ไหม
อืม
ถ้าประชาชนรับไม่ได้เอ๊ะจะทำยังไงแล้วข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนต้องการรู้ในปัจจุบันทันด่วนนี้คือข้อมูลอะไร
อืม อะฮะ
นะครับ
ครับ
ผมเสริมพี่ทวีนิดนึงก็คือฝ่ายจิตวิทยาเนี่ยมีฮะก็คือคุณหมอทวีสินนั่นแหละ
อืม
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 เป็นหมอด้านจิตวิทยาแต่ผมไม่รู้ว่าแกมีโอกาสได้ออกความคิดเห็นหรือเปล่า
อืม
ครับ อืม
คือบางทีผมก็เข้าใจว่าเวลาแกมาแถลงเนี่ยบางทีเฮ้ยแถลงแบบนี้ในในแง่ผลกระทบเรื่องความรู้สึก
อะฮะ ครับ
มันมันหลุดไงอย่างพี่ทวีบอกอ่ะหลายคนก็บอกเฮ้ยพูดแบบนี้พูดแบบนี้ดีไหมแต่ผมคิดว่า
อืม อืม อืม
คุณหมอก็มีหน้าที่ที่จะมาถึงก็มีคนทำสคริปต์ไปแล้ว
อือฮึ
ฝ่ายสื่อสารทำสคริปต์ไปแล้วคุณหมอทวีสินมาอ่านแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีเวลาอ่านและทำความเข้าใจกับภาษาที่ใช้หรือเปล่าอย่าลืมนะครับ
อืม ครับ เออ
ว่าคนที่ทำสคริปต์การแถลงเนี่ยเป็นนักนิเทศศาสตร์นักสื่อสาร
ครับ อะฮะ
เป็นนักวิชาการด้านนิเทศศาสตร์นักการสื่อสารหรือข้าราชการประจำใน
อืม
กรมประชาสัมพันธ์
ครับ อื
หนึ่งไม่ได้มีอาชีพที่เป็นหมอ
ม ครับ เออ
สองไม่ได้เป็นนักวิชาชีพสื่อที่อยู่สัมผัสกับประชาชน
อา
รู้ว่าให้ข่าวแบบนี้ออกไปเดี้ยงแน่
ครับ
นี่คือจุดที่สคบต้องรื้อและที่สำคัญนะครับ
อืม ครับ อืม
สคบชุดใหญ่อะ
อือฮึ
ตัวของ ประธานศูนย์น่ะผู้อำนวยการศูนย์ก็คือท่านนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ ครับ
ต้องแสดงความกล้าหาญในในการออกคำสั่งและการจัดการ
อือฮึ
ถ้าไม่ทำก็ก็สลายศูนย์ให้แต่ละกระทรวงเขาทำ
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้นะที่ที่เราเห็นนะกระทรวงหลักๆนะ
อือฮึ
ที่ที่สี่กระทรวงหลักๆเนี่ยนะที่เกี่ยวพันกับเรื่องของแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับ
อืม
คือเอ่อกับโควิดเนี่ยกระทรวงการคลัง
อืม อือฮึ
กระทรวงสาธารณสุข
อืม
กระทรวงพาณิชย์
ครับ
กระทรวงเกษตรนี่ยังท้ายๆ
อืม ครับ
แต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เออ
ผมถามว่าเอาที่กระทรวงการคลังเนี่ยออกมาตรการเยียวยามาเนี่ย
อือฮึ
มันโดนมันโดนไหม
อืม
มันโดนแล้วมันโดนแล้วแล้วรู้สึกว่ามันมันเข้าถึงประชาชนไหมประชาชนเข้าถึงไหม อันนี้คุณต้องไปประเมินแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะสาธารณสุขมา
อืม
ไหน
อืม